สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เอกก็จะมารีวิวนะครับตัว MG5 นะครับทั้ง 4 เกรดเลยว่าแตกต่างกันยังไงนะครับ เกรดแรกรุ่น C นะครับราคา 585,000 บาท รุ่น D 625,000 บาท D พัท679,000 และรุ่น X นะครับตัวท็อป 79,000 บาท จุดแรกนะครับรุ่น C นะครับผมจะเป็นล้ออลลอยขอบ 16 นะครับผมขนาดยางนะครับ 205/55 R16 ครับส่วนรุ่น D D พัทและรุ่น X นะครับจะเป็นลายเดียวกันเลยนะครับจะเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นะครับขนาดยาง 215/50 R17 นะครับ ส่วนไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหน้าแบบ LED เหมือนกันข้อแตกต่างคือ1นะครับรุ่น C จะไม่มีไฟ Daytime นะครับผมหรือไฟส่องสว่างตอนกลางวันนั่นเอง D D พัทรุ่น X นะครับก็จะมีไฟ Daytime ให้ ส่วนตัวภายในนะครับตัวเบาะนะครับรุ่น C จะเป็นเบาะผ้านะครับปรับด้วยระบบแมนนวลนะครับรุ่น D นะครับอัพขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นเบาะหนังนะครับตัวนี้ก็จะปรับแมนนวลเช่นกันครับส่วน D พัทและรุ่น X นะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็เป็นเบาะหนังเหมือนกัน ส่วนหน้าจอนะครับผมหน้าจอรุ่น C รุ่น D จะเป็นหน้าจอเหมือนกันครับจะเป็นตัวเข็มไมล์ Dialog นะครับส่วน D พัทและรุ่น X นะครับหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นดิจิตอลทั้งหมดเลย ส่วนตัวกล้องมองหลังนะครับรุ่น C นะครับจะไม่มีกล้องมองหลังให้แต่จะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับส่วนรุ่น D นะครับมีกล้องมองหลังให้พร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังนะครับส่วน D พัทและรุ่น X นะครับก็จะเป็นกล้อง 360 องศา มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังให้ด้วยครับ ส่วนตัวหลังคานะครับผมรุ่น C รุ่น D นะครับตัวนี้ก็จะไม่มีซันรูฟให้นะครับส่วน D พัทและรุ่น X นะครับก็จะมาพร้อมกับตัวซันรูฟแล้วก็ตัวม่านปิดให้ด้วยครับ เรามาดูจุดสุดท้ายนะครับผมก็คือด้านหลังนะครับตัวด้านหลังตัวท็อปนะครับผมจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังให้เพียงรุ่นเดียวนะครับส่วนรุ่น C รุ่น D D พัทจะไม่มีสปอยเลอร์ด้านหลังให้นะครับ หากลูกค้าท่านใดสนใจรถ MG นะครับผมสามารถโทรหาเอกได้นะครับที่เบอร์ขึ้นด้านล่างเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เอกด้วยนะครับและพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ